โก้อันอันที่มันขี่ดีก็บอกไปโหลดอหย่าง
มื้อเช้าหนูขายโกโก้ได้สองชุด
เลย
แม่น
เอาคือดีแต่พี่ยา
ดีบ่
ดี
ขายเอาค่าพักขึ้น
เออ สุดยอดตอนไหนนะ
ได้หนึ่งพันสองร้อยบาท
คุณนะ
แม่นเพิ่นเอามาให้ที่บ้าน
นั่งอยู่ซื้อก็มีรายได้
เออ นั่งซื่อๆก็มีรายได้เอามันขายดีนะ
<laughs> เนาะ
เพิ่นบอกขายดีดีเพิ่นมาเอาอยู่หน้าบ้าน
ผู้ใดละมาเอายา
แม่บ้านอยู่ในนี่เด้แม่บ้านในหมู่บ้านเฮานี่
ตี
แม่นเพิ่นมาเอาสองชุดเลย
ป๊าด
เพิ่นว่าเพิ่นสั่งไว้มื้อที่เฮาอั่นมื้อที่ว่ามาเฮ็ดข่าวนักข่าวมาเฮ็ดข่าว
อ๋อ
เออเพิ่นสั่งไว้ What?
อะ
I think uh,
Lazada.
ป้าป้ากินข้าวไหม มาเด้อกินข้าวส้มตำอีแม่ก่อนคำหีดำปื้อๆ อืม ส้มตำใส่ ผักหอมเปรย์ ผักพาย อืม ส้มตำแซ่บแบบเคี้ยวหน่อยแซ่บตายแจกมัน ขนาดปั้นข้าวเหนียวยังเป็นกล้ามพี่น้อง <laughs>
กินข้าวกับหยัง ฮะ
ผักหอมปี ลองกินไปเด้อตำบักกอแม่ค้าลองตำบักกอใส่อันผักหอมเปให้ลูกค้ากินแล้วมึงได้เจ้าค่ะแซ่บหลาย อ้ายมาสี่คนไม่น่ามน เลือดโตนอ้ายนี่ <laughs> อ้ายมาสี่คน อือหือ อืม พริกอีสานบ้านเขาม่วนเนาะ กินหมดนี่ก็ได้หลายคนอยู่ด้วยเนี่ย <laughs> อืม มะระขี้นก อีแม่อยากกินแกงผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กสดๆบ้านเขาเนี่ยแม่ ไปเก็บอยู่สวนปลามัดมาให้เรา แกงกินขมๆแซ่บประสานพี่น้อง หมดอันนี้ก็หันกิโลเลยเด้อตัวไผตัวมัน <laughs> ขม โอ้ โอ้ ขมจนเสียเส้นเสียเอ็น กินผักแล้ว กินผักแล้วอารมณ์ดีเด้อ ฮะ ฮะ วัดปะปะ โอ้ย นี่กิน บ่ค่อยกินเนื้อมักกินแต่ตำบักกอ โอ้ย มักหลายตำบักกอ อืม ชาอาปาก อ้ายมาสี่คน <laughs> อารมณ์มันดีพี่น้อง มันมีแต่อารมณ์ดีอะ มันก็อยากหัว อืมเปิดโทรหานางเอกมาทีนึง I know who call me.
Uh, E P.
แล้ว
You call it?
อืม
Because they're leaking again.
เออ เรียกจริงแล้วก็
I, I report.
อู้ป๊าป๊าสวยไหมวันนี้ วันนี้ใส่เสื้อเป็นผ้า ผ้าอะไรนะ อ่ะ ผ้าซิ่น ผ้าซิ่น ก็กับส้มซิ่นกระโปรง มีเมียเป็น <laughs> มีเมียเป็นพี่บ้าพี่บัวอยากอายบ่เถ่า Your wife like ติงตอง person ไอติงตองไหม เนาะติงตอง
One of the most ting tong in the world.
ติงตอง but สวยติงตอง but สวย but beautiful ใช่ไหม
Hmm?
ติงตอง but สวย but beautiful ใช่ไหมโอ้ยผัวฝรั่งรอมารอด้วยนะ <laughs> ไอ้ป้าป้าหล่อมารูปหล่อจังเลยนั่งนี่อืมสินี่โอเค ว่าอยู่หล่ออยู่กินนี่ได้ไหม
No.
บักหลากินนี่ได้บ่ลูก My son my son you can eat that one.
Bitter. Oh, spicy.
มันไม่ไม่ spicy มันขม
No, but
มัน spicy spicy เฮ็ดหยังอันนี้มันขมเนี่ยอันนี้มัน
sometimes.
bitter เนี่ยเนี่ยบักมะระขี้นกเนี่ย
I know.
เร็ว
No, I hate it.
ๆมื้อเลี้ยงเดี๋ยวสิพาไปอ้ายมาสี่คนแม่นะมน
Bra pet. Sometimes pet.
ทานผักทุกวันนะเจ้าคะกินผักแล้วอารมณ์ดีเพคะ บายยายณีหนูนาสวีเดนแฟนเพจจุบจุบจับจับจุบจวบสวัสดีค่ะ